มกราคม2532แต่ว่าวันนี้ขอทบทวนถอยหลังไปเป็นเรื่องราวของวันที่4มกราคม2532เมื่อวันที่4มกราคมเดินทางกลับมาถึงวัดจากกรุงเทพจากซอยใชลมมามาถึงวัดเย็นวันที่3พอตกกลางคืนก็รู้สึกว่าปวดท้องมาก ตอนนี้เวลาเวลานั้นก็เป็นอะไรบ้างยังไม่ขอกล่าวมาถึงคืนวันที่4บรรดาแต่พุทไวรัษั์อาการปวดท้องก็ยังมีมากตามปกติเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ22่สนาฬิกาอาการก็เริ่มร้อนให้าการปวดท้องก็หนักมีอาการคล้ายเป็นบิดรู้สึกโอจาระแข็งมาก พอไปซอยไซลมมาทุกคราวบรรดาท่านบริษัทโรคที่มีอยู่ก็ทวีขึ้นสามสี่เท่าเพราะต้องนั่งเครียดทั้งวันและมีการพูดแต่ว่าบรรดาท่านผู้รับฟังและผู้มาเห็นคงจะไม่ทราบว่าป่วยเพราะทั้งนี้เพราะว่าต้องใช้คันติยามหนักถ้าถามว่าใช้ได้อย่างไงก็ขอตอบว่าใช้แค่จะพึงใช้ได้ถ้ามันเกินวิสัยจริงๆก็ร้องเหมือนกัน ก็ลุกไม่ขึ้นเหมือนกันก็ดูแต่พระอัสสชิซึ่งเป็นสาวกรุ่นแรกขขงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะนิพพานที่กับเริโรคก่อนที่จะนิพพานที่มีโรคก,กระเพาะอย่างหนักโรคก,กระเพาะพอเกิดขึ้นแล้วทั้งปวดทั้งเสียดอิดอัดทนไม่ไหวจนทั้งคิดในใจว่าเวลานี้เราเสื่อมจากความดีสชยแล้วหรือ ยึงให้พระไปตามองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้ามาสมเด็จพระบรมศาสดาสมเด็จมาท่านจะลุกจากที่นอนองค์สมเด็จพระจินวรก็ทรงตรัสว่าอาสัชชินอนตามนั้นเถิดแต่ทาคตจะนั่งในที่ที่เขาจัดให้นั่งตามสมควรเวลานั้นท่านกล่าวทูลองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าว่าเวลานี้ทุกขเวทนาหนักพระเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้าทนไม่ไหว องสมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาจัญาจึงได้มีพุทธการทีกาแต่ว่าอัจฉริช่วยระง,งับกายสังระง,งับกายสังขารไม่อยู่หรือนั่นจะหมายความว่าใช้อนาปานุทติกําหนดรู้ลงให้ใจเข้าออกถ้ากําหนดรู้ลงให้ใจเข้าออกถ้าจิตเป็นสมาธิตามสองคนทุกเวทนาจะคลายตัวท่านก็กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าาทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะระงับไม่อยู่ ท่านยังกราบเรียนองค์สมเด็จพระบรมครูว่าปันเตะกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข่าความดีที่ข้าพระุทธเจ้าได้มาแล้วคงจะสลายตัวไปแล้วองค์สมเด็จพระบรมทแก็ยินถามว่าอาสัชชิเธอเห็นเธอถือว่าร่างกายเป็นของเธอหรืออาสัชชิก็ตอบว่าไม่ใช่เจ้าข่าท่านถามว่าหรืออว่าหรือว่าเธอเห็นว่าเธอเธอมีในร่างกายอาสัชชิก็ไม่ก็ตอบว่าไม่ใช่ กร็รวมความว่าถ้าอาสัชิยังถือว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเมื่ออาสัชิตอบอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระปฏิแป้วก็มีพระพฤติกาตัดว่าอาสชัชิความดีของเธอไม่เสือ่อมความดียังทรงตนอยู่หลังจากนั้นไม่นานแม่องค์พระอาสชัชิพบองค์สมเด็จพระบรมครูแล้วไม่นานก็นิพพานนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นที่ว่าขัานติมันก็จะทนได้อย่แค่จะพอทนไหวเท่าเกินกําลังมาเมื่อ,อไรอาตมาก,ก็เช่นเดียวกับอัสสัจจิแต่ถ้าว่าพระอัสสัจิท่านเป็นพระอรหันในสมัยตอนต้นพุทธกาล <c oughs> เป็นพระอรหัน์ที่มีกําลังยิ่งยวดมากเพราะมันยังไม่มีใครเป็นตัวอย่างไม่มีใครเป็นแบบฉบ,บับพระอรหัน ันการไปรันเวลานั้นต้องใช้กำลังใจสูงมากมีความฉลาดมากมีความอดทนมากมีความเข้มแข็งมากอาตมาเองไม่ใช่พระอรหันต์อย่างพระสัจจิอาตมาเองก็ยังเป็นพระปกติธรรมดาเนื่งขันติทย่าะทนก็เพียงแค่เอาแค่ทนได้ถ้าไม่เกินกําลังก็ทนไม่ไหว ถ้ายังทนไดู้่เพียงใดบรรดาท่านพุทธบริษัทั้งหลายก็ยังคุยกับบรรดาท่านองหลายได้ถ้าทนไม่ได้มาะไรก็นอนคนเดียวเมื่อน,นั้นเอาลดบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะธรรมะคำบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มีความเข้าใจในร่างกายเป็นสําคัญมีปััชนาญาณทุกข้อก็คือร่างกายให้พิจารณาร่างกายตามความเป็นจริงว่าร่างกายเป็นโทษร่างกายเป็นทุกข์ ร่างกายหน้าเบื่อหน่อยร่างกายนี่เราควรจะวางเฉยเพราะว่าคืนไปติดเอาจิตใจติดตามร่างกายคิดว่าร่างกายจะไม่แก่มันก็ต้องแก่คิดว่าร่างกายจะไม่ป่วยไข้ไม่สบายมันก็ต้องป่วยที่ว่าร่างกายจะไม่มีทุกขเวทนามันก็ต้องมีทุกถ้ากําลังใจเราฝืนเราก็มีทุกกำลังใจไม่ฝืนก็ไม่มีทุกยอมรับมันถ้าความแามก,มกแมแ่เข้ามาถึงก็ยอมรับความแก่ เมื่อความป่วยเข้ามาถึงก็ยอมรับว่ารธรรมดาร่างกายมันจะป่วยเมื่อความตายเข้ามาถึงก็ยอมรับว่าเป็นธรรมดาขอร่างกายมันต้องตายแล้วก็พยายามหนีร่างกายด้วยการคิดว่าขึ้นชีว่าการเกิดอย่างนี้มีกับเราชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายต่อไปการเกิดมีร่างกายให้ประกอบไปด้วยความทุกข์อย่างนี้เราจะไม่มีอีกเรื่องนี้ก็จบก็หยุดกังแค่นี้บรรดาท่านผู้บริษัท์เพราะว่าจะจะเบื่อเกินไป ต่อไปก็มาคุยกันเ <c oughs> มื่อมันปวดท้องหนักๆ <c oughs> ก็คิดในใจว่าทุกขเวทนาหนักมากเกือบจะทนไม่ไหวเวลานั้นก็นอนอยู่คนเดียวตาปกตินี่นอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้เพราะเกิดว่าการอยู่ใกล้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์จะทําให้คนอยู่ใกล้มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนนอนก็ไม่ลงเพราะทุกขเวทนามันมีทุกวันทุกคืน จึงรวบรวมกำลังใจเท่าที่จะเพึงทําได้คิดว่าเราไปหาลงกันดีกว่าไปถามท่านลวงดูทษฎีว่ามันจะตายแล้วที่ยัง <c oughs> ถ้ามันจะตายจะเตรียมตัวตายตั้งปอมไว้แต่ก่อนที่จะไปหาหลวงก็ท่างต้องใช้สังขารุเปเกขายาน กำลังใจถึงที <interfer et S 2> ่สุดเท่าที่พึงทําได้ทั้งคือังขาร็ปเกอขายาาในมีหลายระดับธรรมดาแต่พุทธบริษัทขั้นชานโลคีก็มีสังขารรปเกอขายานพระโสดาภีทาคานาคาหลานก็มีสังขารร็ปเกอขายานด้วยการวางเฉยในสังขารเป็นไปตามขั้นของกําลังใจไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะพระหลานอย่างเดียวเมื่อมีกําลังใจดีพอสมควรจิตว่างจากอารมณ์อื่น ไม่มีนิวรณ์เข้ามาแทรกอารมณ์เป็นสุขแร้ก็อาศัยอนนาปานุตติเป็นพื้นฐานกร็รวบรวมกําลังใจไปแดนที่สุดเท่าอยง่พึงไปได้ก่อนเข้าไปนั่งอยู่ที่บ้านและที่วิมานหลังนั้นว่ากันตรงไปตรงมาดีกว่ายังไงยังไงใครก็รู้ว่าสอนคนมามากแล้วก็ไปแปลกใจว่วิมานมันสวยสดางดงามกว่าเดิม ซึ่งประดับประดาก็มีมากที่นั่งที่นอนก็ดีกว่าเก่าเยอะแพรวปลาไปนัยับก่อนก็แพรวปราอยู่แล้วคราวนี้มันสวยกว่ามากทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มขึ้นมามากพอไปถึงดินแดนนั้นก็มีจิตใจชุ่มชืน่นพอนั่งเรียบร้อยจะายกับว่าท่านพ่อท่านแม่ชาตินอดีตที่ท่านไปนิพพานแล้วมั่งยังไม่ไปนิพพานบ้างท่านไปเยี่ยมกันมากมายนับกันไม่ได้ ท่านมาถึงได้ประกาศตัวว่าท่านเป็นพ่อชาตินั้นแม่ชาตินี้แต่ละคนก็ประกาศในสัต์อารมณ์ใจก็สดชื่นล้วต่อมาพ่อแม่ของเด็กอนดาแม่ของเด็กก็มาเยี่ยมกันหลังจากนั้นกับปรโอดว่าพระอ,องค์สมเด็จพระพุทธกวันที่นิพานไปแล้วยี่สิบแปดองค์ไอสี่แปดสิบสี่องค์ท่านก็มาเยี่ยมท่านบอกว่าคุณร่างกายยังไม่ถึงเวลาจะตาย ควรยับยังกําลังใจไว้ก่อนสถานที่นี้จะมาได้แน่นอนแต่เวลาจะมายังไม่คนจะมาอยู่ช่วยกันก่อนเพื่อกราบทุนท่านบอกว่าขันห้ามันจะทนไม่ไหวพระเยาวะท่า,าแต่กระอตว่าทุกเวทนายังไม่ไม่ถึงขั้นอัตตาสัจฉิถ้าอาสัจฉิท่านเป็นมากกว่านี้เธอยังมีกําลังน้อยกว่า พยายามรักษาใช้ยาปกติที่มีอยู่ที่หมอให้ต่อไปร่างกายจะเปลี่ยนจะโปร่ขึ้นในวันพวกนี้จะคลายตัวมากกว่านี้ในวันมะรืนนี้จะดีขึ้นมากอีกหน่อยต่อไปร่างกายจะโปร่เ <Yeah. S 1> มื่ออยู่ที่นั่นพร้อมที่สบายใจท่านบอกว่าเธอกลับได้ยังไม่ควรจะคิดว่าจะอยู่เลยก็กลับลาท่านกลับลาพ่อลาแม่กลับหมดเมื่อกลับมาถึงที่เรวก็คิดในใจพอทรงอารมณ์ได้ ก็ตั้งใจคิดว่าประเดี๋ยวเราจะไปหาลุก <c oughs> งก็ลุกจากที่นอนออกจากสถานที่จะไปหาท่านลุงแต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟังอุปสรคย่อมเป็นอุปสรรคเป็นของธรมธรมดาธรรมดาคําอุปสักที่บรรดาท่านพุทธบริษัททหลายโดยทั่วหน้าต้องเตรียมพร้อมไปก่อนว่าการจะไปไหนก็ดีการจะทำงานทุกอย่างก็ดีต้องคิดในอุปสรรคก่อน แม้แต่การประกอบอาชีพต่างๆก็ต้องคิดถึงอุปสรรคก่อนอุปสรรคมันต,ต้องมีกับคนทุกคนพอเคลื่อนจากที่ก็ปรากฏว่ามีหญิงแก่คนหนึ่งผิวขาวรูปร่างเพียวอายุประมาณเจปีอายุเนี่ขอประมาณ <c oughs> เธอนั่งขวางทางเลีกเท่าซ้ายเธอก็ขวาง หลีกทั้งขวาเธอก็ขวางเดินตรงเธอก็ขวางก็าถามเธอว่าเธอจองเวรจองกรรมอะไรกับฉันทำไมยังขวางทางเดินของฉันที่ฉันจะไปหาลงุงถ้าเธอมาขวางทำไมเธอก็ยิ้มบอกว่าไอ้ที่เธอขวางเนี่ยฉันยังไม่ต้องการให้ไปหาลงุงเอาทีเปลาอย่านึกว่าพระนี่เก่งกว่าผีผีเก่งกว่าพระ ก็ถามได้ว,ว่าเธอต้องการอะไรเธอตอบว่าตามฉันมาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอก็นําหน้าฉันจะตามไปก็ไม่ทราบว่าเธอจะพาไปไหนเธอก็พาเดิน้วยขึ้นไปทางด้านทิศเหนือชันขึ้นไปชันขึ้นไปปรากฏว่าดินแดนนั้นเป็นดินแดนของเขาพระสุมเมนเป็นทางที่ราบเรือนสวยสดก็งามมากขึ้นไม่เลย พอถึงยอดเขาสุเมฆก็แปลกไป,ไปถึงท่านปัญญสิกขาเทบุตรเป็นที่รวมใกล้บรรดุคำพูดศีลาอาจไปถึงเธอก็นั่งอาตมาผู้พูดก็นั่งก็อยากจะทราบว่าเธอฟ้องอะไรรือเปล่าถ้าคิดว่าไปหาวิภาษาสวรรค์นช่านดึงเธออาจจะฟ้องนั่งอยูแ่แล้วก็ถามท่านปัญญสิกขาที่บุตรว่าหญิงคนนี้คือใคร ท่านก็นตอบว่าเป็นหญิงคนหนึ่งที่มีคนเขาถามคนที่ซอยสายลมว่าเธอตายไปแล้วเธอไปไหนแล้วท่านเองท่านก็นตอบสั้นๆว่าคิดว่าเธอมีความสุขเพราะว่าคนคนนี้ทําบุญไว้มากเวลาใกล้จะตายเวลานั้นภาพเวลาก็ถามภาพเกิดกับคุณว่าหญิงคนนี้ถวายผ้าอะไร หญิงคนนี้เคยสร้างพระพุทธรูปถวายในพุทธาศาสนาแต่ความจริงบุญของเธอไม่ได้ทําแค่นั้นเธอทําไม่มากกว่านั้นเป็นคนใจบุญเรื่องบาปเป็นของธรรมดาของคนที่เกิดมาต้องมีบาปแต่ก็เธอก็เป็นคนใจบุญหนักไม่เคยถวายสังฆทานที่เป็นอาหารกับพระเคยถวายสังฆทานเป็นของแห้งเคยทําบุญบทพระเคยทําบุญทอดกระถิ่น จิตใจของเธอจริงๆจับจู์ที่ผ้าไตรค่ะพุทธลูกจึ่งหันมาถามเธอว่ามีความจริงเป็นอย่าง,ง้นไหมเธอก็ตอบว่าเป็นความจริงถามเธอว่าบ้านอยู่ที่ไหนเธอก็ยิ้มยิ้มเธอก็บอกว่าเวลาที่คนเขาถามปัญหาเขาบอกบ้านแล้วมีเจ้าค่ะเขาบอกจังหวัดอยู่แล้วเลยถามเธอว่าบ,บนสวรรค์ช่นดาวดึงรับผู้หญิงกแก่แบบที่มีเขาด้วยหรือ นางฟ้าก็ดีเทวด,ดาก็ดีพมก็ดีที่มีรูปร่างแก่แล้ไม่มีเท่ก็ตอบว่าเท่าที่เห็นแก่จะได้ทราบว่าคันม่ตตายไดอายุเท่าไหร่ถ้าถามนร้วอาการตายของเธอเธอบอกว่ามีอาการมีการร้อนในท้องแล้วก็นแน่นในหน้าอกนิดไม่มากนักต่อมาทิรษะก็มอนความร้อนถึงทิษะตาก็พร่า เวลานั้นจิตใจของเธอไม่ได้นึกอะไรมากนึกอย่างเดียวว่าเวลานี้เรานับถือพระพุทธเจ้าเราเคยสร้างพระพุทธรูปไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก9้านิ้วที่ใหญ่ที่สุดนอกจากนั้นก็ะไว้สังฆทานเป็นพระพุทธรูปหน้าตักขนาดห้านิ้วบ้างสี่นิ้วบ้างเคยถวไยวสังฆทานที่เป็นวัตถุแห้งเยอะมีผ้าไตร แต่เ,เคยถวายสังฆทานที่เป็นอาหารก็เยอะภาพทั้งหมดก็ปรากฏกับเธอเวลานั้นก็ปรากฏมีภาพแมวกับภาพสนกกุนัขเกิดขึ้นเจ้าแมวกับสุนัขนี่เป็นภาพที่เธอเลี้ยงเธอเลี้ยงไว้ให้ความเมตตาปราณีเจ้าแมวเจ้าสุนัขก็มาหน่อบมอบอยู่ข้างๆจิตเธอก็มีความรักอาศัยภาพทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏเธอบอกว่า ทุกขเวทนาที่ปรากฏในร่างกายมันเขาสลายตัวไปเพราะจิตไม่เกาะจิตไปเกาะภาพพระพุทธรูปบ้างจิตไปเกาะภาพใจการถวายทานบ้างเกาะภาพเกาะแมบบ้างก็เลยไม่รู้ทุกขเวทนาเวลานั้นปรากฏอารมณ์เป็นสุขแล้วต่อมาก็เห็นภาพราพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จมาใสาสะอาดมา้าแสงสว่างยิ้มแย้มแจ่มใส องแยะโปรดน่ารักกำลังสวยดิมพี่ปากแดงผิวขาว่อนข้างเหลือง,ร,งรูปร่างลักษณะโปร่งสวยมากจิตใจเธอก็จับพระพุทธเจ้าถ้าไร้ก้ภพายหลังต่อไมอ้พิถอยพระก็เห็นเทวดากำลังฟ้ามากเทวดากำลังฟ้ามีความสดสดามมากมีเทวดากำนังฟ้าก็ล้องชวนเธอ ว่าขอให้ไปสวรรค์ด้วยกันเถิดฉันอยู่สวรรค์ชันดาวดิงแต่ว่าเท่าที่ปากฏเวลานั้นเฉพาะเทวดากำนางฟ้าบสอนัันดาวดึงเท่านั้นเธอก็จิตติดใจในนางฟ้าในที่สุดจิตออกจากร่างรูปร่างหน้าตาก็เป็นนางฟ้าสวยสดงดงามเมื่อเธอพูดจบก็กลายเปนร่างกายแก่หายไป มีร่างกายสดใสเป็นนางฟ้าสวยส,สดงามแผ่วาๆยับสวยมากเมื่อถามว่าเท่าที่บอกให้มาให้ตามมานี่ต้องการจะรู้อะไรคือก็ตอบว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวจริงๆที่ตนตอบเขาว่านั้นยังตอบน้อยไปก็เลยบอกว่าฉันก็ลังป่วยมากและก็เหนื่อยมากคอก็แห้งเสียงไม่ออกว่าคิดอะไรไม่ออก เห็นภาพชัดๆแค่พระพุทธรูปกับกระเพ้าไตรลอยอยู่ข้างหน้าเธอเธอก็บอกว่าต้องการใานทราบตามนี้ฉันถามเธอแต่ว่าต้องการอะไรอีกเธอก็อดเธอก็อยากเธอถามเธอถามว่าอยากจะดูวิมานเช่นไหมก็ตอบเธอว่าอยากจะดูแล้วถามว่าวิมานเธอได้มาจากอะไรเธอก็ตอบว่าสันทานถัง ที่ถวายท่านท่านแบ่งไว้เป็นสองอย่างคือโดยเฉพาะอย่างยิง่งสตังที่ถวายร่วมสตังที่ถวายร่วมนั้นท่านไปใช้เป็นสังฆทานบ้างสร้างวิหารทานบ้างสร้างวตรตปบ้างฉะนั้นอาศัยที่เงินของฉันมีส่วนวิหารทานฉันยึงมีวิมานถามว่าวิมานของเธออยู่ที่ไหนเวลานั้นก็ะปรากฏวิวิมานลอ,อยมาเป็นวิมานทองคํา แต่ว่าบนยอดเป็นแก้วพื้นของวิมานเป็นทองคําสวยสดก็งามมากมีนางฟ้าประจำอยู่สามพันคนนางฟ้าก็สวยสดงามบรรดาน,นางฟ้าทั้งหลายที่เห็นเข้าเธอก็ลงมาไหว้ก็ถามเธอบอกว่าวิมายของเธอเป็นทองคําเพราะอาศัยบนอะไรเธอก็ตอบว่าอาศัยบนว,วิหารทานบ้างสังฆทานบ้างเลี้ยงสัตว์บ้าง ก็มีวิหารธรานเป็นบจจใจแต่กําลังใจต่ําไปนิตว,วิมานทองคำท่าว่ายอดวิมาของเธอมันแปลกแทนี่เป็นทองคําอย่างวิมานอื่นก็กลับกลายเป็นแก้วแฟลวพรับายับเธอก็แต่ว่าที่เป็นแก้วนะฉันชอบใจมันดกแก้วไปที่ไรฉันชอบใจเพราะยอดมนันดกเบื้องบนขอนอขอมันดกท่านรืงขางขึ้นไปนี่ชอบแต่ว่า ความสนใจในตัวใครเขาหมนกสนใจน้อยไปถ้าเข้าไปที่นั่นเป็นพระที่ไหนก็มีจิตชุ่มชื่นเขียน,นว่าพระองค์สี่สิบ้างสิบเอ็ดบ้างนี้เป็นต้นฉันก็พอใจพระทุกองค์ติตดภาปิดใจในพระตายมาแล้วก็ได้วิมานอย่างนี้ก็ <c oughs> ถามเธอบอกว่านอกจากนี้เธอมีอะไรอีกไหมเธอก็ตอบว่าท่านจะไปเขียนหนังสื เล่มนี้เป็นเล่มที่หกอยากจะฝากฝากไปถึงลูกถึงหลานว่าถ้าท่านเขียนหนังสือท่านลูกหลานเขจะทราบบอกเว่าฉันเป็นหญิงชาเชื้อชาติจีนนั่นหมายความว่าพ่อก็เจ๊กแม่ก็จีนเป็นเจ๊กทั้งพ่อทั้งจีนท้งทั้งพ่อทั้งแม่ การเกิดมาใน,ในกรุงจีจีนว่าแต่ว่าอยู่ในเขตพุทธศาสนามีศรัทธานในพุทธศาสนามาตั้งแต่เด็กชอบการให้ทานเรื่องความโกรธความไม่ชอบใจก็มีบ้างเป็นของธรรมดาแล้วในการนสองสิ่งก็รักษาบ้างตอนเด็กๆก,ก็ไปไปวัดกับแม่รักษาศีลบ้างรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็เป็นบุญ แม่ให้ใส่บาตรก็ใส่บาตรบา้างทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องว่าใส่บาตรไม่สยังไงก็ได้บุญเวลาพระเทศก็ต่างใจฟังพระเทศบ้างต่างใจฟังบ้างคิดเรื่องอื่นบ้างถึงแม้ไม่เคยสมบูรณ์แบบก็ได้บุญและต่อมาก็ชอบในการถวายสังฆทานสังฆทานนี่ชอบมากการเลี้ยงพระก็ชอบเลี้ยงพระก็เป็นสังฆทาน สังฆทานแห้งก็ชอบที่ชอบมากที่สุดก็สังฆทานที่มีพระพุทธรูปมีผ้าไตรแล้วมีอาหารแห้งโดยเพราะอย่างยิ่งผ้าไตรติดตาจิตใจมากกับพุทธรูปตอมาถวยายเมื่อขณะตอนต้นถวายพุทธรูปองค์เล็กๆจิตใจก็ไมช่ชมชื่นก็อยากได้องค์ใหญ่ๆก็เลยทําบุญได้พุทธรูปหน้าตัก9นิ้วเพราะในโลกเขาถือเลขเกัน อะไรอะไรก็เลขเก่าอะไรอะไรก็เลขเก่าแต่ความจริงเลขเก่าไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีความหมายเด่นไปกว่านั้นถ้าว่าฉันฉลาดพอฉันจะใช้พระสิบสองนิว <c oughs> ถ้าสิบสองนี้ไปชินาราชจะดีมากเพราะสวยสดคดงามมากแต่ที่บังเอิญคนข้างๆบ้านบัางเพื่อนกันบ้างลกูกหลานบ้างเขาบอกเก้าดีเก้าดีเก้าหน้าเก่าหลัง แต่ความจริงก้าวหน้าก้าวหลังนี่มันไปไม่ไกลก้าวหน้าไปหนึ่งก้าวถอยหลังนึ่ก้าวก้าวเท่าไรก็อยู่แค่นั้นคือรวมความมาทานก็น่าจะไปสูงกว่านี้ที่แต่กาลังใจก็ดีไม่สมบูรณ์แบบก็อยากจะแนะนําให้ลูกหลานขึ้นชื่อว่าบาปทํากันแล้วก็พอกันเสียทีถ้าพยายามทรงตัวความดีสร้างอย่างน้อยจิตใจตั้งในทาน ที่ว่าทานการให้จะมีในเราจะนี้อย่างหนึ่งรายการใน 2, สองศีลรักษาทุกวันไม่ได้รักษาบ้างเป็นประจำวันรายการในสามกิจที่ฉันทำคือฉันบูชาพระฉันทุกวันตอนหัวค่ำก็บูชาพระตอนเช้าตู่ฉันก็บูชาพระฉันไม่มีเวลาภาวนามากอย่างเขาแต่อาศัยการบูชาพระเป็นกำลังใจภาพของฉันติด จิตใจในภาพพระพุทธรูปมากดังนั้นเวลาจะตายภาพพระพุทธรูปจงปรากฏและจึงในที่สุดมีพระพธเจ้ามานี่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ตากว่าท่านไปพบลูกพบหลานฉันบอกด้วยว่าฉันมีความสุขถามเธอว่าชื่ออะไรเธอก็ยิ้มเธอตอบว่าฉันไม่บอกพราะเขาบอกชื่อท่านแล้วที่สอยสายลม ก็รความว่าเมื่อเธอไม่บอกก็ไม่รู้รู้ก็ไม่พดูดถ้าเธอไม่บอกเวลานี้เธอแสดงว่าเธอเธอปกปิดชื่อของเธอเธอก็บอกว่าใช่ฉันปกปิดชื่อของฉันเพราะชื่อของฉันนี่คนรักก็มีคนเกลียดก็มีถ้าท่านไปพูดว่าฉันมีความสุขคนที่เกลียดฉันเขาก็จะดา่าเขาจะหาว่ามีความสุขไม่จริงแต่น้นเมื่อเขาด่าฉัน คำดา่าคำสาดแช่งมันไม่ถึงฉันไม่จะถึงเขาจิตใจเขาจะสมองจะเพิ่มบาปขึ้นมาอีกก็จงอย่าบอกชื่อเลยก็แล้วกันก็ลงความว่าวันนี้เลยไม่ได้ชื่อเลยไม่ได้ไปหาลงกันบรรดาท่านพุทธริษัทต,ต่อมาก็อามาคุยกับท่านปัญจสิกขาทบุตรถามว่าหญิงคนนี้ตามบัญชีของท่านมีบุญวาสนาบารมีเท่าไหน ท่านปัญาสิกขาถามว่าท่านถามหมายนิพพผ่านใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ท่านก็ตอบว่ายังกําลังบาร,รมียังอ่อนอยู่ <c oughs> ยังจะไปนิพพานไม่ได้ทั้งน,นี้เว้นแต่ว่าถ้าเธอมาอยู่สวรรค์แล้วตั้งใจประพ็ตความดีเพื่อนิพพานต่อไปอาจจะไปได้แต่เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ประเดเทวดาและพรมจัพยากรเป็นหน้าที่พระองค์สมเด็จพระจินนวรจักรยากรแต่พระองค์เดียว แต่ถึงอะไรก็ดีถ้าเธอทำความดีความดีก็จะช่วยเธอเอรบรรดาแทนพุทธบริษัทในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีดีก็ขอเตือนบรรดาท่ทนพุทธบริษัทว่ารายการนี้เป็นรายการธรรมะเอาเรื่องราวต่างๆมาคุยสู่กำลังให้เพื่อสร้างความเพลิบนบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายจงรักษาความดีสี่ระการไว้คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ซึงกันกันสองพูดไพเราะใช้วาจาดีๆ สารช่วยเหลือการงานซึ่งรายการสีไม่ทิ้งตัวคุณธรรมสี่ระการนี้บรรดาแตงพุทธบริษัทจะเป็นปันจจัยท่านหลายมีความสุขกพ่อความรักกันห้บรรดาแตงพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดแล้วข้อลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปุ่นผลจงมีแต่บรรดาแตนพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี